ความเป็นมาและความสำคัญ วันลอยกระทงมีความเชื่อว่าเป็นการตามรอยพระพุทธศาสนา นอกจากนั้นยังมีความเชื่อว่าเป็นการบูชาและขอขมาพระแม่คงคา การขอขมาก็คือการขอโทษนะคะ พระแม่คงคาก็คือนางฟ้าที่ดูแลรักษาแม่น้ำค่ะ กิจกรรมวันลอยกระทง เด็กๆ พอจะจำได้ไหมคะว่ากิจกรรมวันลอยกระทงมีอะไรบ้าง วันนี้นะคะครูอิ๋วก็จะมาแนะนำกิจกรรมวันลอยกระทง ที่เรามักจะเห็นกันบ่อยๆนะคะ หนึ่งเลยคือการลอยกระทง สอง ปล่อยโคมลอย และ สาม ประกวดนางนพมาศ เด็กๆลองคิดดูนะคะว่าในวันลอยกระทง เด็กๆทำอะไรอีกบ้าง ภาพที่เด็กๆเห็นนะคะ เป็นภาพวันลอยกระทงของจังหวัดตากเราค่ะ จังหวัดตากของเรานะคะ มีประเพณีลอยกระทงสายที่มีชื่อเสียงค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องความเป็นมา ความสำคัญ และกิจกรรมของวันลอยกระทงแล้ว อย่าลืมทำใบกิจกรรมของวันนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ